ระหว่างเรากับพระองค์หรือความอ่อนแอที่เราอาจจะเผชิญทำให้ใจของเราไม่ได้ดำเนินชีวิตสมกับที่พระองค์ได้ทรงไถ่เราทั้งหลายให้เป็นเวลาพิเศษที่เราจะสำรวจชีวิตของเราที่เราจะเข้ามาสารภาพบาปให้พระเจ้าได้เข้ามายกโทษความบาปผิดในชีวิตของเราทั้งหลายข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงสละพระชนชีพเพื่อเราทั้งหลายพระองค์เจ้าที่พระองค์ได้ชำระและยกโทษความบาปผิดให้เราแล้วที่กางเขนเช้าวันนี้ขอการชำระขอการยกโทษความบาปผิดในชีวิตของเราทั้งหลายพระองค์เจ้าอย่ามีสิ่งใดเป็นกำแพงขวางกั้นระหว่างเรากับพระองค์ขอพระเจ้าได้ชำระความคิดท่าทีภายในใจคำพูดการกระทำพระองค์เจ้าค่ะให้เราทั้งหลายได้เข้าสู่พิธีมหาสนิทด้วยใจที่รักด้วยใจที่ปรารถนาจะขอบคุณพระเจ้าและสำนึกถึงพระคุณความรักของพระองค์เสมอพระองค์เจ้าให้เราได้กลับมาสู่ความรักมั่นคงเหมือนวันแรกที่เราทั้งหลายได้เชื่อวางใจในพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะและเราจะรู้ถึงพระคุณความรักของพระองค์เช้าวันนี้ชำระใจของเราทั้งหลายให้หัวใจที่อาจจะถดถอยหัวใจที่อาจจะเหินห่างจากทางของพระองค์ให้เขาได้กลับมาสู่ความรักของพระองค์ผ่านมหาสนิทด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะโอ้สรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับแขกผู้มีเกียรติที่มาเป็นครั้งแรกหรือพี่น้องที่ยังไม่ได้เชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ข้าพเจ้าอยากเชิญท่านทั้งหลายให้เข้าสู่พิธีมหาสนิทด้วยการสงบใจให้ขนมปังและน้ำองุ่นผ่านหน้าท่านไปก่อนจนกว่าวันหนึ่งที่ท่านเชื่อและวางใจเราปรารถนาให้ท่านได้รับพิธีนี้ร่วมกันเช้าวันนี้ที่เราจะระลึกถึงพระคุณความรักของพระเจ้าผ่านบทเพลงนี้บอกว่าฉันรู้ทรงมีฉันในพระทัย
ฉันรู้ทรงมีฉันในพระทัย พระองค์ทรงยอมตายเพื่อฉัน จับตาเฝ้ามองดูด้วยความห่วงใย ทรงเป็นองค์ผู้ทรงไถ่ฉัน พระสหายพระเจ้าของฉัน บาดแผลโบยตีที่บนพระกาย องค์รดน้ำวางบนพระเศียร ที่และพระหัตถ์เขาแทนที่เหมือนชอบธรรม โปรดทรงรั กและทรง ห่วงฉัน พระสหายพระเจ้า ของฉัน พระผู้ไถ่ ทำลายอบายในใจ ฉัน รักไถ่บาปฉันให้พ้นมนทินเพราะทรงรู้ว่าฉันเป็นคนบาป จึงทรงยอมวายพระชน พระสหายพระเจ้า ของฉัน พระสหายพระเจ้า ของฉัน
เพราะว่าเรื่องซึ่งข้าพเจ้าได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือในคืนที่เขาอายัดองค์พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงหยิบขนมปัง แล้วจึงทรงอาบยอดตรัสว่านี่เป็นกายของเรา ซึ่งให้แก่ท่านทั้งหลายจงกระทำอย่างนี้ เพื่อเป็นที่ระลึกถึงเรา ซึ่งขนมปังได้เล็งถึงพระกายของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ได้ทรงสละเพื่อเราทั้งหลาย ที่เราจะรับด้วยการขอบพระคุณพระเจ้าร่วมกัน เมื่อรับประทานแล้วพระองค์ทรงหยิบถ้วยด้วยอาการอย่างเดียวกันตรัสว่า ถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่ โลหิตของเรา ซึ่งให้แก่ท่านทั้งหลาย จงกระทำอย่างนี้ เพื่อเป็นที่ระลึกถึงเรา ซึ่งน้ำองุ่นได้เล็งถึงพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่ได้หลั่งออกเพื่อชำระ ความบาปผิดในชีวิตของเรา และเป็นเหตุให้เราทั้งหลายได้กลับมาสู่การคืนดีกับพระเจ้า ที่เราจะรับด้วยการขอบพระคุณพระเจ้าร่วมกัน เพราะว่าเมื่อท่านทั้งหลายได้กินขนมปังนี้ และดื่มจากถ้วยนี้เวลาใด ท่านทั้งหลายได้ประกาศการวายพระชนม์ของพระผู้เป็นเจ้า จนกว่าวันที่พระองค์จะเสด็จกลับมา เช้าวันนี้ที่เราจะขอบคุณพระเจ้า ในพิธีมหาสนิทด้วยกันข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณสำหรับพิธีมหาสนิทพระองค์เจ้าค่ะเพื่อย้ำเตือนเราทั้งหลายในการดำเนินชีวิตติดตามพระองค์เพื่อเราทั้งหลายจะรักษาความเชื่อจิตยืน และเราจะมีใจแห่งการขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณความรอดที่เราทั้งหลายได้รับโดยพระคุณ เพราะเรารู้ว่า เราได้รับพระคุณความรอด ไม่ใช่ความดีของเราทั้งหลายที่กระทำแต่โดยพระเมตตาคุณของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงเรียกและทรงไถ่เราทั้งหลาย ให้เรารักษาความเชื่อและจิตยืนจนกว่าวันที่พระองค์จะเสด็จกลับมาพระองค์เจ้า โอ้ใจเราข้าแต่พระเจ้าเพื่อเราทั้งหลายจะติดตามพระองค์อย่างมั่นคง ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าปกป้องความเชื่อของเราทุก คนในห้องประชุมแห่งนี้ด้วยเราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนและเช้าวันนี้